สาธุ
สาธุ สาธุ จะได้
ข้าพเจ้าขอปฏิปฏิบูชาตามคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าขอบูชาแห่งพระรัตพุทธรักษาปกาปิติธรรมทักขาปกาปิติพระมุทิทักขาปกาปิติแห่งพระตถาธรรมเจ้า จากกุมาละเอียดขอจงมาปฏิในจักขุทวาร กายทวารอธิวทวารแห่งผู้ในกาละบัดนี้ก็กาเธอ สาธุผู้ขาพุทธธรรมะผู้ขาบูชาสังฆะผู้ขาบูชาอภิปูชยามิ สาธุอุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าขอปฏิปฏิบูชาตามคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าขอบูชาแห่งพระราชพุทธรักษาปกาปิติธรรมทักขาปกาปิติพระมันทิทักขาปกาปิติแห่งพระตถาธรรมเจ้าจากกุมาละเอียดขอจงมาปฏิในจักขุทวาร มโนทวารกายทวารอธิวทวารแห่งผู้ในกาละบัดนี้ก็ขาเถิด สาธุผู้ขาพุทธธรรมะผู้ขาบูชาสังฆะผู้ขาบูชาอภิปูชยามิ สาธุเสียนปูลอยก้าวก็เป็นแก้วให้เกิดนิพพานิพพา เกิดให้แก้วลูกโคกลอยก้าวปูเสียน กูก้าวเสด็จกากาเสด็จก้าวกู ด้วยนะโมพุทธายะจิตตถานะชาติติสาธุปูก้าวเสด็จกานะโมพุทธายะยะพุทโมนะกาเสด็จก้าวปูขอปูจงทำลายสิ่งไม่ดีทั้งหลายให้สิ้นทุกสิ่งติชาริสิ้นด้วยนะชาริติจิตตถา สาธุพุทธังเสด็จปูล้างบาปกรรมของข้าให้สิ้น ธัมมังเสด็จปูล้างบาปกรรมของข้าให้สิ้น สังฆังเสด็จปูล้างบาปกรรมของคณะบริวารให้สิ้นด้วยนะโมพุทธายะจิตตถานะชาริติเต นะโมพุทธายะนะมะปะดาจะปะกะชานะชาอิติจัปติจามิภะคะวาติ นะโมพุทธายะนะมะปะทะจะภะกะชะนะชาดิติจะปฏิดามิภะคะวาติ นะโมพุทธายะนะมะปะถึงเก้าเก้า ขอจึงมาสู่จักขุทวารมโนทวารโสตทวารกายทวารชิวหาทวารของข้าพเจ้าด้วยเถิดเองเองยันตังนิมิตังอะระหังอะระหัง เลขานันทิกา อายะกายะนะมะอะอุ กูหาอ้อยเข้ามาสู่ศูนย์ใจนะมะปะทะ นะมะอะอุ ชาชเนโตเทวินโตทิพะจักขุวิโสทาหิ ชาชเนโตเทวินโตทิพะจักขุวิโสทาหิชาชเนโตเทวินโตทิพะจักขุวิโสทาหิ สิมลีจะมาเทโรเทวตานรภูสิโตโสระโห ปัจจยาทิมิอะหังวันดามิตังจตาสิมลีเถระคุณังเอตังสวัสดีลาภังภวันตุเมสิมลีจะมาเทโรยักขาเทวาภิภูสิโตโสระโหปัจจยาทิมิอะหังวันดามิตังจตาสิมลีเถระคุณังเอตังสวัสดีลาภังภวันตุเม อิติปิโสภะคะวายมราชาโนทาเวสุวรรณโน มารณังสุขังอาหังสุกโตตาเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ตะมะยะตะมะระปะปะราดิมาอุจุปะวะปะวะตังปิยังมะสิกตานะจาติปิหายใจหมดไปไปหมดไปหาย พุทธังปัจจกามิธัมมังปัจจกามิสังฆังปัจจกามิข้าพเจ้าขอได้ปัตถกามิไปนะโมพุทธายะสิตตานะชาติติเดิน ว่ามาละ
มาขอโชคขอลาภปู่ล่ะค่ะมื้อนี้วันมื้ออื่นได้ปู่เลขสิออก ขอดอกไม้สวรรค์ไปเบิกเป็นเงินเป็นทองนะปู่
วันที่เท่าไหร่ล่ะ
วันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เขาว่ามานะ ผู้จำก็พูดเขาว่ามา ห้าศูนย์หนึ่งนะ
ห้าศูนย์หนึ่งโอ้เขาว่ามาเลยบอก
เขาว่ามาห้าศูนย์หนึ่งนะ
ห้าศูนย์หนึ่งเขาว่าอยู่ในกองคุณเนาะ
แล้วเขาก็มาซิบกระทางหูอีกว่า แปดสองหก นะ
แปดสองหก
มีกันเดี๋ยวนี้บนร่างปู่ไม่รู้นะ
ห้าศูนย์หนึ่ง แปดสองหก แม่นบ่ค่ะปู่
นะเมื่อก่อนแล้วว่าไก่เก่าไก่ยี่สิบหกหัวนะ วันนี้แปดสอง
สองหกแปดสองเก้า
ไก่ไก่กี่หัวนะปู่
ของงวดกวนแล้วว่าไก่ยี่สิบหกหัวนะ
ไก่ยี่สิบหกหัว
งวดก่อนนะแต่วันนี้ท่านเปลี่ยนเป็น แปดสอง
แปดสอง
แปดสองหกนะแปดสองหก
มันสิมาบนมาลางเนาะ
บนหลักก็เรียกตัวเองจะพูดไปมันผิดเคยหลายครั้งบอกบนมันออกหลักแล้วบอกล่างมันลงบนนะ พิจารณากันเอง มันก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างแล้วเราบอกบนบอกล่าง ทำให้ผู้เขาซื้อเขาเสียหายแต่ก็พิจารณากันเอาเองนะ มันอยู่ในกรอบ
ปู่สิเน้นในตัวใดเนาะค่ะ
มีค่าเท่ากันทั้งสองหางนะ
สองหกสองค่ะ
แปดสองหกแล้วก็ห้าสองหนึ่งนะคะ
ก็ใครบอกห้าสองหนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งพี่น้อง
ศูนย์หนึ่ง
โอ้พิษครับ
เอาพิษค่ะปู
ห้าศูนย์หนึ่งครับ
ปูเว่าคอย
ก็ไม่เป็นไรปู่ก็ว่าปู่พูดดังอยู่นะ
สาธุ
จนไอ้โยมันไม่เจ็บคอนะ แต่ปู่ก็ปู่ว่าปู่พูดดังดังนะ
พูดดัง
อ่ะมันก็ดังกันแค่นี้
ปูว่าอีกจักรอบนะคะ
ไหนก็ครับ
ตัวได้ค่ะ ฟังชัดๆด้วยพี่น้อง
แล้วก็อีกอย่างแปดสองหกนะ
สองหกห้าศูนย์หนึ่ง
เท่านี้นะแต่ก็ดังเท่าแค่นี้ไม่รู้เสียงเป็นอะไร
ห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์
แปดสองหก
กับแปดสองหก
ห้องเสียง
แมน ห้าศูนย์หนึ่งแปดสองหกค่ะท่านผู้ชม
เสียงนะ งวดนี้แคนแคนคือเก่า
ก็จงเจริญศีลเจริญทานปันบารมีทุกคนเกิดทุกคนทุกคนนะ
ปูมาก
มาที่นี่กลับไปก็ให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะ คนที่ติดตามก็ให้มี เหมือนกันนะ ปู่ไม่เคยเรียกร้องอะไรนะ แล้วแต่ความนึกคิดไผมันนะ เจริญเจริญวันที่สิบหกกันทุกคน
สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ
อยู่กับคนมาก
บ่ตั้งใจสิโทรบอกอยู่บ่ปู่นี่
มาก
พอดีว่า
อ้าวคือเด็กงามถูกป่ะ
เขาบ่จักอีกเนาะสิอยู่ในนี่ล่ะ
วันนี้บ่มีที่ปู
งามอยู่
อธิษฐาน